ในชั้นสูง เรียกว่า อีกชั้นเดียวก็ถึงสายสะพาย ตอนนี้คณะ กองเกียรติยศ ได้อัญเชิญ ที่พระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ตามด้วยท่านผู้มีเกียรติ ซึ่งมี คุณแม่อุไรไหมดีผู้เป็นภรรยาที่พระราชทาน พอดี มีพระปลัดบัญชาเตชะปัญโย เจ้าคณะ ตำบลพรหมโลกเป็นพระผู้นำ พิธีกรประจำงานตอนนี้รู้สึกคุณสงวนก็มาถึง เชิญท่านได้เตรียมความพร้อมรับไมค์ต่อจากท่านได้เลย ตอนนี้ก็จะได้มอบไมค์ให้กับ ท่านสงวน ทำหน้าที่ต่อในช่วงนี้เอาเชิญเชิญ ในขณะที่วน รอบเมรุครบสามรอบท่านจะเห็นว่า แม้แต่เทพยดาเจ้าก็ยังเห็น ตอนนี้ได้บดบังแสงแดดแสงพระอาทิตย์ให้ผู้ที่เดิน ไม่ร้อน อากาศเย็นสบายสบาย เชิญเชิญคุณสงวน
ขออนุญาต ขอกราบนมัสการพระเถรานุเถระ ที่เคารพ ทุกรูป โดยเฉพาะอย่างยิ่ง